สวัสดีค่ะ น้องๆป ห้า วันนี้มาดูแบบฝึกหัด สองจุดแปด นะคะ แสดงวิธีหาผลคูณ ข้อที่หนึ่ง เขาบอกว่า ศูนย์จุดเก้า คูณ หนึ่งจุดสอง เนอะ ข้อ R เขาไม่ได้ระบุว่าให้เราทำวิธีอะไร เพราะฉะนั้นพี่จะพาทำวิธีที่ง่ายที่สุด ศูนย์จุดเก้า คูณ หนึ่งจุดสอง นะคะ มองเป็น เก้า ส่วน สิบ นะคะ คูณ สิบสอง ส่วน สิบ ทำไมพี่ถึงมองเป็นอย่างนั้นรู้ไหม เพราะพี่รู้ว่า เก้าสิบสอง เป็น หนึ่งร้อยแปด นะคะ แล้ว สิบ คูณ สิบ ได้ หนึ่งร้อย ถูกปะ พอทีนี้เราเขียน หนึ่งศูนย์แปด ก่อน การที่หารร้อยทศนิยม สอง ตำแหน่งเนื้อนับ หนึ่ง นับ สอง ใส่จุด ข้อนี้ตอบ หนึ่งจุดศูนย์แปด นะคะ ใช้เวลาทำไม่นานนะคะ มาดูข้อต่อไป โอเค นะคะ เจ็ดจุดห้า คูณ ศูนย์จุดแปด นะคะ เจ็ดจุดห้า ก็คือ เจ็ดสิบห้า ส่วน สิบ ถูกไหม คูณกับ แปด ส่วน สิบ ตรงนี้พี่ยังไม่รีบคูณ พี่เห็นความสัมพันธ์นะคะ สอง สี่ แปด สอง ห้า สิบ นะคะ เจ็ดสิบห้า หาร ห้า นะคะ จริงๆมันได้ สิบห้า อ่ะ จะพาไปทำ ห้า หนึ่ง ห้า ลบกันกับ เจ็ด เหลือ สอง ชัก ห้า ลงมา ห้า ห้า ยี่สิบห้า เห็นไหม ตัดกันได้ สิบห้า เพราะฉะนั้นตอนนี้คำตอบที่เรามีเหลือเป็นอะไรคะ สิบห้า คูณ สี่ ถูกปะ นิดนึงตรงนี้ ห้า ถูกตัดไปแล้วกับ เจ็ดสิบห้า ก็จะเหลือเป็นหาร สิบ สิบห้า คูณ สี่ ได้เท่าไหร่นะคะ ถ้าจำได้มันคือ หกสิบ แล้วก็ส่วน สิบ นะคะ หารกันตอบ หก นะคะ ถ้าจำไม่ได้มาดูตรงนี้ค่ะ สิบห้า คูณ สี่ ห้า สี่ ยี่สิบ ใส่ ศูนย์ ทด สอง ค่ะ สี่ หนึ่ง สี่ ทด สอง เป็น หกสิบ โอเคไหมวัยรุ่นนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ โอเค ข้อที่สาม เขาบอกว่าอะไร หกจุดหนึ่งสาม นะคะ คูณกับจุดสี่นะคะ อ่ะ มาดูกัน หกจุดหนึ่งสาม คูณกับ ศูนย์จุดสี่ นะคะ เท่ากับอะไร หกหนึ่งสาม ส่วน สิบ นะคะ คูณกับ สี่ ส่วน เอ้ย หกหนึ่งสาม ส่วน ร้อย ค่ะ ขออภัย สี่ ส่วน สิบ ถูกไหมจ๊ะ อ่า ทีนี้ หาดูว่าอะไรมันตัดกันได้นะคะ อย่าตัดเลยนะคะ ตรงนี้หาตัดแล้วมันจะคูณยาก เพราะฉะนั้นเอา หกร้อยสิบสาม นะคะ คูณกับ สี่ แล้วหารพันจะดีกว่านะคะ ตรงนี้ หก คูณ สาม เป็น สิบ ไม่ใช่ สี่ คูณ สาม เป็น สิบสอง ทด หนึ่ง ค่ะ สี่ หนึ่ง สี่ ทด หนึ่ง เป็น ห้า นะคะ หก สี่ ยี่สิบสี่ ค่ะ ทั้งหมดคูณกันได้ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง นะคะ หารด้วย หนึ่งพัน นะคะ หนึ่งพัน ทศนิยมมีกี่จุดคะ สาม จุด ถูกไหม นับ หนึ่ง นับ สอง นับ สาม ใส่จุดนะคะ ตอบ สองจุดสี่ห้าสอง นะคะ ชีวิตเปลี่ยนยัง อ่า โอเคนะคะ ชีวิตได้ไปต่อค่ะ ข้อต่อไปนะคะ สองจุดห้า คูณ ศูนย์ คูณ เก้าจุดศูนย์ห้า นะคะ สอง เออ สองจุดห้า คูณ เก้าจุดศูนย์ห้า นะคะ สองจุดห้า คืออะไร สองจุดห้า คืออะไร คือ ยี่สิบห้า ส่วน สิบ นะคะ คูณกับ เก้าศูนย์ห้า ส่วน ร้อย นะคะ ตรงนี้นะ โอเค เราควรจะตัดไหม ดูตรงนี้แลดูว่าจะตัดยากนะคะ เพราะฉะนั้นเอา เก้าร้อยห้า คูณ ยี่สิบห้า ดีกว่านะคะ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ใส่ ห้า ทดสองค่ะ ห้า คูณ ศูนย์ ได้ ศูนย์ ค่ะ ทดสองเป็น สอง ค่ะ เก้า ห้า สี่สิบห้า นะคะ อ่า ครบบรรทัดแรก เอา สอง คูณมั่ง ใส่ ศูนย์ ก่อน ห้า สอง สิบ ใส่ ศูนย์ ทด หนึ่ง ค่ะ สอง คูณ ศูนย์ ได้ ศูนย์ ทด หนึ่ง เป็น หนึ่ง นะคะ เก้า สอง เป็น สิบแปด นะคะ บวกกันค่ะ ห้า บวก ศูนย์ ได้ ห้า สอง บวก ศูนย์ ได้ สอง นะคะ ห้า บวก หนึ่ง ได้ หก นะคะ แปด บวก สี่ ได้ สิบสอง ใส่ สอง ทด หนึ่ง นะคะ อ่า หนึ่ง บวก หนึ่ง เป็น สอง นะคะ คำตอบที่ได้จากการคูณตรงนี้คือ สองหมื่นสองพันหกร้อยยี่สิบห้า แต่เขาถูกหารด้วยเลขอะไรคะ หนึ่งร้อย คูณ สิบ คือ หนึ่งพัน นะคะ พอเขาถูกหารด้วย หนึ่งพัน อ่า ตรงนี้นะคะ เราก็มานับกัน สอง สอง หก สอง ห้า นับ สาม ตำแหน่ง นับ หนึ่ง นับ สอง นับ สาม ใส่จุด คำตอบที่ได้ก็คือ ยี่สิบสองจุดหกสองห้า นะคะ โอเค นะคะ ข้อต่อมาคืออะไร สิบจุดหกห้า คูณกับอะไรคะ สามจุดสอง นะคะ เรามาดูวิธีการทำกันนะคะ สิบจุดหกห้า คูณ สามจุดสอง นะคะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ก็เอา หนึ่งศูนย์หกห้า หารด้วย หนึ่งร้อย นะคะ คูณด้วย สามสิบสอง หารด้วย สิบ นะคะ ตรงนี้นะ โอเค คูณตรงๆไปเลยนะคะ ไม่ต้องทำอะไรนะคะ ทำไม่ได้ โอเค ทำแล้วมันจะยากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ห้าคูณสอง เป็น สองคูณห้า เป็น สิบ ใส่ ศูนย์ ทด หนึ่ง ค่ะ สอง หก สิบสอง ทด หนึ่ง เป็น สิบสาม ใส่ สาม ทด หนึ่ง นะคะ สองคูณศูนย์ ได้ ศูนย์ ทด หนึ่ง ลงมานะคะ สอง หนึ่ง สอง ค่ะ อ่ะ ใส่ ศูนย์ ก่อน เอา สาม ห้า เป็น สิบห้า ทด หนึ่ง นะคะ สาม หก สิบแปด ทด หนึ่ง เป็น สิบเก้า ใส่ เก้า ทด หนึ่ง นะคะ สามคูณศูนย์ ได้ ศูนย์ ทด หนึ่ง ใส่ หนึ่ง ลงมา สาม หนึ่ง สาม เอาบวกกันเลย ศูนย์ บวก ศูนย์ ได้ ศูนย์ สาม บวก ห้า ได้ แปด เก้า บวก หนึ่ง ได้ ศูนย์ ใส่ ศูนย์ ทด ได้ สิบ นะคะ ใส่ ศูนย์ ทด หนึ่ง ห้า หนึ่ง บวก ห้า สอง ห้า หนึ่ง เป็น สี่ ชัก สาม ลงมานะคะ การที่ หนึ่งพันหก หนึ่งพันหกสิบห้า เนี่ย คูณ สามสิบสอง นะคะ แล้วก็ส่วนด้วย หนึ่งพัน นะคะ ค่าข้างบนนะคะ หนึ่งพันหกสิบห้า คูณ สามสิบสอง ได้เป็น สามหมื่นสี่พันแปดสิบ นะคะ ส่วนด้วย หนึ่งพัน นะ โอเค ตรงนี้ทศนิยมกี่ตำแหน่งนะคะ สาม ตำแหน่งถูกไหม นับ หนึ่ง นับ สอง นับ สาม ใส่จุดค่ะ ตอบ สามสิบสี่จุดศูนย์แปดศูนย์ นะคะ หรือเราจะตอบเป็น ตอบแบบไฮโซนิดนึง สามสิบสี่จุดศูนย์แปด นะคะ มันโซตรงไหนคะ โอเค ไปต่อค่ะ ดูข้อหกนะคะ ที่ข้อหกกันเลยนะคะ ห้าจุดแปด นะคะ คูณกับ ยี่ สิบจุดสี่สาม ถูกไหมคะ เท่ากับอะไร ห้าสิบแปด ส่วน สิบ ถูกไหม คูณกับ สองพันสี่สิบสาม ส่วน หนึ่งร้อย นะคะ เราก็จับ ห้าสิบแปด คูณกับอะไรคะ สองพันสี่สิบสาม ก่อน แล้วเราก็จับหารพัน จะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องเอาตั้ง สองพันสี่ร้อย สองพันสี่สิบสาม ก่อน แล้วคูณกับ ห้าสิบแปด เนอะ โอเคแปด สาม ยี่สิบสี่ ใส่ สี่ ทดสองนะคะ แปด สี่ สาม สอง ทดสอง เป็น สามสิบสี่ ใส่ สี่ ทดสาม ค่ะ แปด คูณศูนย์ได้ศูนย์ทดสาม ชัก สาม ลงมาค่ะ แปด สอง สิบหก นะคะ ต่อไปจะเอา ห้า คูณต้องใส่ ศูนย์ ก่อน ห้า สาม สิบห้า นะคะ ใส่ ห้า ทดหนึ่ง ค่ะ ห้า สี่ ยี่สิบ ทดหนึ่ง เป็น ยี่สิบเอ็ด ใส่ หนึ่ง ทดสอง นะคะ ห้า คูณศูนย์ได้ศูนย์ ชัก สอง ลงมาเลยนะคะ ห้า สอง กลายเป็น สิบ ค่ะ โอเค บวกกันได้เท่าไหร่คะ สี่ เก้า สี่ แปด หนึ่ง หนึ่ง นะคะ เลขที่ออก เพราะฉะนั้นเราเอาเลขที่ออกนี้มาใส่ตรงนี้ค่ะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ นะคะ แล้วน้องก็หารด้วย หนึ่งพัน นั่นเองนะคะ การหารด้วย หนึ่งพัน แสดงว่าเราต้องมีทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ สาม ตำแหน่งถูกปะ นับ หนึ่ง นับ สอง นับ สาม ใส่จุดนะคะ ข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยสิบแปดจุดสี่เก้าสี่ นะคะ เป็นไงคะ ยากไหมคะ บอกเลยค่ะ ยากนะคะ <laughs> โอเค ทำยังไงล่ะ ถ้ายากต้องฝึกเยอะๆไงนะ โอเค แล้วเราจะเก่งไปด้วยกัน ยังไงขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามาดู ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย